สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2024 มาพบกับเราช่อง innolife วันนี้เราจะมาดูแนวโน้มสกุลเงินคู่ GBPJPY จะเป็นอย่างไร ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 201.20 มีระดับแนวต้านแนวรับที่สำคัญที่ต้องสังเกตดังนี้ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ราคา 201.40 ถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นของราคาไปสู่แนวต้านที่ 2 ที่ราคา 201.60 และถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้อีกครั้ง เราจะเห็นการพุ่งขึ้นสู่แนวต้านที่ 3 ที่ราคา 202 ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญ แต่หากราคาไม่ทะลุแนวต้านได้เราจะเห็นการดึงกลับของราคา หากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันการขายแนวรับระดับที่ 1 จะอยู่ที่ราคา 200.80 ถ้าราคานี้รับไม่อยู่เราจะเห็นการถอยกลับสู่แนวรับที่ 2 ที่ราคา 200.40 และถ้าหากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันในการขายราคาอาจลดลงอีกเราจะเห็นการถอยกลับสู่ระดับแนวรับที่ 3 ที่ราคา 200 ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญ ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่าน การลงทุนมีความเสี่ยง และผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ จากทางช่อง innolife ของเราได้ครับ ขอขอบคุณที่รับฟังรับชมการวิเคราะห์แนวโน้มคู่สกุลเงิน GBPJPY ในวันนี้